ก็สวัสดีสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเป็นเจมส์นะตอนนี้ครับมาอยู่ในวันจันทร์ที่ สิบห้า เดือนเก้าเนาะก็แป๊บเดียวแป๊บเดียวคือแบบอ่า ถึงครึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็ของทางด้านอีเวนต์นะครับเวนจี้เข้ามาแทรกเนาะเวนจี้นะครับได้อัปเดตมาตอนช่วงเที่ยงแล้วแหละแต่ตอนตอนที่ผมอัดตอนนี้ก็คือจะเป็นช่วงเที่ยงห้าสิบนะครับก็คือเลยเวลามาค่อนข้างนานแล้วนะครับเกือบบ่ายหนึ่งแล้ว เอ่อเป็นเวนจี้นะครับ ก็รางใหม่เนาะก็เป็นปืนหมัดโล่ซูเปอร์นะครับแล้วก็จะเป็นบัตรเชิญละเว้นการยกเว้นนะครับอ่ะตามนี้เลย ความสามารถของปืนหมัดโล่ซูเปอร์นะก็จะเป็นของทางด้านทุกการทอยเต๋าเนี่ยเราจะมีโอกาสชาร์จโล่ซูเปอร์เนาะสูงสุดสองขั้นนะครับและถ้าไม่แสดงผลนะครับจะตกตัวบวกสิบนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชัน dark นะ ต่อมาครับแล้วก็เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะผลัก ไปยังพื้นที่ของชั้นแบบสุ่มเนาะแล้วก็โอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายครับ ต่อมาครับเป็นบัตรเชิญละเว้นการยกเว้นนะครับความสามารถเนี่ยก็คือจะเป็นเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันนะจะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะจ่ายเงินนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าพื้นฐานเนาะหลังจากนั้นจะเรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มหนึ่งคนนะครับซึ่งอัพเต็มนะครับแบบนั้นน่าจะประมาณเจ็ดสิบห้านะครับคิดว่านะ อืมถึงหรือเปล่านะต่อมาเนี่ยเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ล็อกข้ามทางที่ถูกคูณของฉันนะจะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละเว้นการยกเว้นข้ามทางนะครับอันนี้นะครับก็คือจะเป็นเมืองล็อกนั่นเองนะครับเพื่อนเมืองไหนที่แบบเพื่อนๆล็อกเนี่ย อ่า skill ของทางด้าน อย่างเช่นถ้าเพื่อนๆมีอ่าแพนบอร์ดใช่ไหมครับแล้วเพื่อนๆไปตกเมืองล็อกฝ่ายตรงข้ามแล้วฝ่ายตรงข้ามมีจี้ของทางด้านบัตรเชิญอันนี้อยู่เพื่อนเนี่ยจะมีโอกาสที่แพนบอร์ดจะไม่ติดนะครับก็คือ มันจะมี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละเว้นการยกเว้นข้ามทางเนาะก็ประมาณนี้เลยครับต่อมาครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล็อกข้ามทางที่ถูกคูณนะครับหลังจากนั้นจะคูณสองคูณสี่คูณแปด ซึ่งอ่าของทางด้าน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะครับล็อกข้ามทางที่ถูกคูณเนี่ยมันจะ combo กับของทางด้าน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละเว้นการยกเว้นข้ามทางนี่นะครับประมาณนี้เลยสำหรับของทางด้านจีนี้เนาะ อ่ะ ถ้าถามว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับเราควรทำจี้ไหนดีอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูของทางด้านจี้ที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับจี้ที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นบอร์ด อ่าบอร์ดโดนโล่ซูเปอร์นะความสามารถเนี่ยก็จะเป็นโล่ซูเปอร์แล้วก็จะเป็นของทางด้านเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คนะครับเราก็จะสร้างแลนด์มาร์คตามฝ่ายตรงข้ามก็คือเป็นโดนแล้วก็ถ้าเราตกไปที่ฝ่ายตรงข้ามเนาะก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะยกเว้นข้ามทางหลังจากนั้นไปพื้นที่ที่ใกล้สุดนะครับก็คือจะเป็นแพนบอร์ดนั่นเองอันนี้ครับ skill ยกเว้นข้ามทางเพื่อนเห็นไหมอันนี้ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเพื่อนๆใส่จี้นี้ไปเนาะสมมตินะแล้วเพื่อนๆไปเจอกับจี้นี้ครับ แล้วอ่าเขาเนี่ย ล็อกข้ามทางแล้วทีนี้เราไปตกนะครับมันก็ skill แพนบอร์ดอันเนี้ยมันจะไม่ติดนั่นเองครับก็ประมาณนี้เลย มาให้เห็นภาพง่ายๆเนาะต่อมาครับโดนกักขังเพชรนะครับ ความสามารถเนี่ยก็จะเป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark นะครับเราเนี่ยจะสร้าง landmark ตามฝ่ายตรงข้ามเนาะแล้วก็โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายครับแล้วก็ใน turn ของฉันเนี่ยเมื่อตกที่ของฉันเนี่ยโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดไปแถวเนาะ แล้วต่อมาครับอุปกรณ์เขียนแบบโล่ซูเปอร์อันต้าครับอันนี้ก็จะเป็นสร้างสามหลังนะครับแล้วก็จะมีโอกาสย้ายไปตำแหน่งที่ยืนนะครับบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อแสดงผลหลังจากนั้นนะครับทุกการทอยเต๋าเนี่ยก็จะชาร์จโล่สูงสุดอยู่ที่สองขั้นเปอร์เซ็นต์ในการชาร์จโล่อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนาะ ต่อมาครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะล็อกข้ามทางให้ถูกคูณครับตามนี้เลย และที่สุดท้ายครับก็คือจะเป็นเพิ่มความแม่นยำลูกเต๋าก็คือจะเป็นหมวกราชาถุนเทศนั่นเองเนาะถ้าใครที่สังเกตว่าผมมาพูดไม่ชัดหรือว่าอะไรผมขออภัยด้วยนะครับตอนนี้คือผมเป็นร้อนในซึ่งมันยังไม่หายเลยแล้วก็เป็นเพิ่มอีกแผลแล้วนะครับก็ พยายามจะดื่มน้ำบ่อยๆ แต่ก็ผมไม่ค่อยได้กินน้ำเท่าไหร่อ่ะเพื่อนๆเออส่วนใหญ่อ่ะมันก็เลยเป็นบ่อยมั้งอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมัน มันเป็นปัญหาหลักด้วยหรือเปล่านะครับก็คือแบบเราไม่ได้กินน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ ต่อมาครับก็จะเป็นของทางด้านโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับป้องกัน skill บังคับย้ายดักจับเนาะแล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายสองครั้งขึ้นไปจะส่งฝ่ายตรงข้ามไปเกาะร้างนี่นะครับ ซึ่งก็ถามว่าจี้ไหนเหมาะกับผู้เล่นใหม่ใช่ไหมครับอันนี้ตามหลักผมจะขอพูดเป็น skill หลักก่อนแล้วกันที่ที่เราควรมีนะครับที่ใดก็ได้ครับหนึ่งครับที่มันจะมีโล่ซูเปอร์หรือว่าโล่ทองนั่นเองนะครับอันนี้ไว้ป้องกันการโจมตีสองนะครับก็จะเป็นของทางด้านพวก ลอยฟ้าครับพวกเกาะลอยฟ้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกาะลอยฟ้าเนเทศเกาะลอยฟ้าหลุมดำอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับสามครับก็จะเป็นของทางด้านอ่า เนเทศนะครับซึ่งเนเทศเนี่ยจะมาทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นยากเนาะก็หลักๆนะอันนี้จะขึ้นอยู่กับการตัวละครที่เพื่อนเล่นด้วยนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นตัวละครนี้นะครับเพื่อนๆมีเกาะลอยฟ้าหลุมดำเกาะลอยฟ้าหลุมดำเนี่ยก็จะเป็นการเลือกหน้าหลังเนาะแล้วทอยแล้วก็ทีเนี้ยเราจะมีของทางด้าน skill หลุมดำด้วยอันนี้ก็จะเป็น skill แบบว่าเอาไว้แก้เกมนะครับ และอย่างหนึ่งถ้าเป็นเกาะลอยฟ้าเนเทศอันนี้ก็เป็น ของทางด้าน skill ที่เอาไว้โจมตีฝั่งตรงข้ามทางอ้อมมันเองเนาะเอาไว้ให้แบบฝั่งตรงข้ามเล่นยากนะครับส่วนต่อมาเนี่ยเป็นเกาะลอยฟ้ากักขังอะไรแบบนี้นะครับก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย อ่าโดนโจมตีได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวละครเพื่อนๆด้วยนะครับว่าเหมาะกับจี้นี้ไหมขาดอะไรหรือเปล่าขาดการโจมตีแบบไหนนะครับอยากได้การโจมตีที่เป็น debuff อยากได้การโจมตีที่เป็นแบบการโจมตีตรงๆหรือว่าอยากได้ของทางด้าน skill ป้องกันนะครับก็สามารถเลือกดูจี้ที่ สามารถใส่ไปได้ครับส่วนของทางด้านจี้ส่วนใหญ่เนี่ยที่จะมีป้องกันมาสมัยนี้ก็จะคือจะเป็นป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายครับอ่ะประมาณนี้เลยส่วนใหญ่ตัวละครเนี่ยจะไม่ค่อยมีเนาะถ้าจะมีเนี่ยก็จะเป็นพวกป้องกันคาร์เบิลป้องกันนักเชิญมากกว่าครับส่วนของทางด้านป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ยจะอยู่กับจี้นะครับอันนี้ก็ส่วนใหญ่นะครับที่เห็นเนาะแล้วก็บางคนอาจจะใช้ใน off ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะถ้าอยากได้ตัวละคร ไหนอยากจัดที่ไหนก็ลองคอมเมนต์มาถามผมได้ครับ ถ้าผมเล่นเล่นบ่อยผมอาจจะตอบนะครับ ถ้าตัวไหนที่ผมแบบไม่มั่นใจหรือว่าอะไรผมก็จะให้เซต basic พื้นฐานไปเนาะ ส่วนถ้าเพื่อนๆมาเห็นคอมเมนต์นะครับว่าใครแบบเออเป็น main ตัวนู้นตัวนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆคนอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับเฮ้ยคลิปนี้ผมมีสาระเฉยครับ ไม่ได้ดิช่องผมมันห้ามห้ามมีสาระ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆผมจะรวบรวมการ์ดตำนานมาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ซึ่งเป็น ไอ ดี หลักแล้วก็เป็น ไอ ดี น้องซันนะครับส่วน ไอ ดี รองผมเนี่ยเดี๋ยวผมไว้รอเล่นครบทีเดียว ผมจะเปิดการ์ดตำนานเล่นหนึ่งถึงเลเวลร้อยครับที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยรีหากันแล้วก็เปิดได้ตัวละครอย่างนาริหรือว่าตัวละครแบบอื่นๆนะครับ ซึ่งเขารีกันเต็มเนาะก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูของทางด้านในคลิปพรุ่งนี้ครับส่วนวันนี้นะครับมันมาล่อหนึ่งอันคิดว่าไงดีเพื่อนเราควรทำดีไหมนะ เอ่อล่อหนึ่งชิ้นใช่ไหมเรามีเพชร ถ้าผมทำจริงๆนะน่าจะมีประมาณหมื่นเพชรครับไม่รู้ว่าจะปิดหรือเปล่านะครับเพื่อนๆแต่มันมาล่อเนาะอืม ผมไม่มีจี้ที่ทำดาวด้วยแฮะวันนี้ถ้ามันไม่ปิดก็คือไม่ปิดเลยนะครับซึ่งถามว่าจี้ใหม่ผมอยากได้ไหมผมอยากได้อยู่นะ ได้เป็นของทางด้านปืนหมัดโล่ซูเปอร์นะครับอันนี้นะ แล้วก็ เอ่อวัตถุดิบที่เราขาดเนี่ย ขาดประมาณสิบเอ็ดอันครับซึ่งไม่รู้ว่าหมื่นหนึ่งอ่ะจะพอไหวไหมเดี๋ยวเราไว้ว่ากันคลิปหน้าแล้วกันนะครับอ่ะเราเราไปดูของขายอัตราการสุ่มเนาะก่อนจะจากลากันครับ ซึ่งอัตราการสุ่มไอเทมครับวันนี้เหมือนเดิมครับเพิ่ม rate ห้าเท่าแล้วก็อันนี้จะเป็นซูเปอร์พรีเมียมธรรมดาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เหมือนเดิมนะครับซึ่งมาซื้อได้ในร้านค้าแบบนี้เลยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีจี้มาขายด้วยก็คือเป็นการันตีแบบอ่า เอส ให้เรานะครับ นี่นะ การันตี A บวกเนี่ยไม่ใช่ S แล้วก็จะเป็นของทางด้าน ที่อัปเกรด dark นะครับแล้วก็จะเป็นจี้เกลืออันนี้ก็จะเป็นแสง นะครับราคา secret อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะก็ไม่มีอะไรครับอ่ะราคารับเป็นสติกเกอร์ครับแล้วก็เป็น flash sale ตามนี้เลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนเจอใหม่คลิปหน้านะครับถ้าผมพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าอะไรผมขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวพยายามจะรักษาร้อนในให้มันหายถ้าผมพูดเร็วเกินไปก็ขออภัยด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่า พอเครื่องมาติดแล้วมันก็จวดนะครับแต่ที่แบบพูดเร็วแล้วแบบฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าผมพูดไม่ชัดด้วยนะครับมันเจ็บปากเนาะแล้วก็เป็นหวัดอีกนะครับตอนที่ผมอัดตอนนั้นก็คือฝนตกโคตรแรงเลยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย